ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับเกลอีกแล้วนะคะ วันนี้เกลพามาเปิดคลิปที่ที่สนามบินเชียงรายค่ะ วันนี้เราจะมา vlog Chiang rai อีกแล้วนะ ถือว่าเป็น อี พี สาม แล้วกันนะคะ เพราะว่ารอบนี้นะคะ คือเกลก็มาแบบปุบปับอะไรอย่างเงี้ย มาบ้านยายก็เลยกะว่าจะพามาเที่ยวเชียงรายเพิ่ม ถือว่าเพิ่มพิกัดของที่เที่ยวเชียงรายให้กับทุกคนละกันเนาะว่ารอบนี้เนี่ยเรามีคาเฟ่ใหม่ที่ไหนที่พักใหม่ที่ไหนที่เที่ยวใหม่ที่ไหนนะคะ โอเคค่ะ ไปติดตาม อี พี สาม กันเลย อยู่บนรถแล้วนะคะ รอบนี้ก็เช่ารถเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะพี่อุ๋ม
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากันสองคนเหมือนเดิม ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปกินข้าวกันค่ะ ดูไว้ชื่อร้านลู่ลำค่ะทุกคน อยู่ข้างๆแบบริมน้ำ รอบนี้ก็พาไปแบบร้านอาหารเหนือเหมือนเดิม เพราะว่ามาเหนือก็ต้องกินอาหารเหนือเนาะ เดี๋ยวเรากินข้าวกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยเข้าที่พักกันค่ะ
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile. Hold your hand in my hand, looking at the sunset. Man, you're looking good too.
จะบอกว่าที่ร้านนะคะ คือบรรยากาศดีมากทุกคน ใช่ไหมที่รัก ดีไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็แบบมันไม่ร้อนมากค่ะทุกคน มันมีลมเย็นๆ แล้วตอนนี้ที่ช่วงที่เกลมาค่ะ อากาศก็เริ่มดีแล้ว ไม่ร้อนเท่าไหร่ มีแดดแต่ว่าแบบถือว่าอากาศดีเลย ร้านนี้ร้านลู่ลำอาหารเยอะมาก คือมีทั้งอาหารแบบอาหารพื้นเมืองเหนือก็มี แล้วก็อาหารภาคกลางก็มีค่ะ เดี๋ยวเกลจะให้ดู
Feel like I'm falling, yeah, I'm falling in love. Mm, falling in love. You set my wheels in motion. I'm going crazy for you. Eyes blue like the ocean.
อาหารมาแล้วค่ะทุกคน รอบนี้เราสั่งแบบอาหารเหนือๆมาหมดเลย อันนี้นะคะเป็นน้ำพริก น้ำพริกปลาจี่ นี่แบบนี้ มาพร้อมผักเพียบเลยจ้ะ แล้วก็อันนี้เป็นยำหน่อไม้น้ำปู อันนี้คือแบบว่าแม่เกลชอบกินมากก็เลยกินตามแม่นะคะ รอบนี้เลยสั่งมาแบบยั่วๆจ้า พี่อุ๋มกินไม่ได้หรอก <laughs> พี่อุ๋มกินอะไรแปลกๆไม่ค่อยได้ ทุกรอบที่มาเหนือต้องกินจ้ะ ลาบคั่ว ผักมาเป็นตะกร้าเลยจ้า
And it's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love.
ลาบคั่วนะคะทุกคน อืม อร่อยนะที่รัก มันเหมือนกับว่า เครื่องเขาถึงอะ เครื่องทางเหนืออะ อร่อย
I wanna kiss you before the sun goes down. I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love. Yeah, I'm falling in love.
กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่พักของเราก็คือภูใจใส เมาเท่น รีสอร์ทนะคะทุกคน คือจริงๆแล้วอ่ะที่เนี่ยเขามีกิจกรรมแบบให้ทำเยอะมาก คือเกลนัดกับที่รีสอร์ทเขาไว้นะคะ บ่ายโมงก็คือจะมีกิจกรรมนั่งรถอีแตนเนาะ เขาบอกว่าจะพานั่งรถอีแตนขึ้นไปแบบเที่ยวข้างบน ข้างบนที่พัก เขาบอกว่ามีไร่ชาด้วยอะไรด้วยนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้าจะมีใส่บาตรพระขี่ม้า แล้วก็จะแบบไปล่องแพด้วย คือแบบกิจกรรมเขาเยอะมากๆเลยค่ะที่นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถอีแตนวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ
Tonight, I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one
ถึงแล้วค่ะทุกคน พอมาถึงเราเจอคันนี้หรือว่าจะเป็นอีแตนคันนี้ที่เราจะไป <laughs> อุ้ยน่ารักอ่ะ นี่ค่ะตรงนี้เป็นที่แบบเช็คอินนะคะ อากาศดีมากทุกคน ต้นไม้เยอะมากๆค่ะ ตรงนี้เป็น reception
อืม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ ที่จอดรอตรงนี้เลยใช่ปะ <laughs> มาถึงคิดในใจว่ารถเราแน่เลย
แต่เราจองไว้บ่ายโมงป่ะคะ
Me all night trying to figure me out. I just wanna let you know. And I ain't playing no games, baby, you won't.
นี่ไงอีแตนทัวร์แบบนี้เลยที่เราจะไป <laughs> อ๋อมันมีไร่ชาอยู่ข้างบนด้วยนี่ไงไร่ชาแบบนี้
อันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ reception ตรงนี้นะคะ ถ้าเดินตรงขึ้นไปอะค่ะจะเป็นล็อบบี้นะคะ ตัวของล็อบบี้อะค่ะจะอยู่ใกล้กับร้านอาหารของเรา ร้านอาหารของเราจะเปิดที่ สิบเอ็ดโมงถึง สี่ทุ่ม last order ถึง
ค่ะ
สามทุ่มครึ่งนะคะ room service ได้เนาะ
แล้วพระขี่ม้าท่านมากี่โมงอะคะ
เจ็ดโมงสี่สิบห้าค่ะ
เจ็ดโมงสี่สิบห้า คืองั้นเราต้องเตรียมตัวลงมาถึงกี่โมงคะ
ก็ประมาณขอให้ เจ็ดโมงสี่สิบห้ามาพร้อมกัน
เจ็ดโมง
ถ้าอาจจะมา
โอเค
late หน่อยหรือมาก่อนหน่อยนิดนึงอะไร
โอเคค่ะ
เราก็ถอแพแพแบบนั้นเหรอคะ
แพด้วยที่ตอนแรกที่ว่าจะมีแพตอนเช้า
แพแบบไปเลย
แต่เอาแพแบบที่ไม่ต้องกินข้าวอะที่แบบเที่ยวเฉยๆที่เขาแนะนำตอนแรก
I wanna kiss you before the sun goes down. I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you're doing, making me feel Like I'm falling, and when you moving, I can hear
ตายแล้ววันนี้มาใช้ชีวิตเหมือนทาซาน ตอนลงไม่เท่าไหร่นึกถึงตอนเดินขึ้นทำไง เดี๋ยวพามาเที่ยวในห้องนะคะ ห้องแบบว่าเป็นไม้ไผ่ทุกคนแบมบูคือแบบน่ารักดูโคมไฟสิ <laughs> โคมโคมไฟเขาเป็นหมวกหมวกแบบเป็นแบบเนี้ยทำเป็นโคมไฟได้ด้วยอะน่ารักอะ ตรงนี้เป็นที่นั่งเล่นนะคะ เป็นโซฟาแล้วก็เตียงของเราอยู่ฝั่งนี้จ้า น่ารักดูแบบเป็นเหนือดูอยู่บนดอยจริงๆอะ นี่ค่ะ แล้วก็หน้าห้องค่ะทุกคน หน้าห้องคือแบบดีมาก นี่คือหน้าห้องของเรา นึกถึงตอนเย็นนะทุกคนแบบพระอาทิตย์ตกดินนอนตรงนี้แล้วแบบ ดูวิว เนี่ยค่ะ หน้าห้อง คือแบบวิวดีมาก เกลจะพาไปดูวิวข้างหน้า คือแบบสุดลูกหูลูกตามากๆเลย <laughs> เห็นไหมคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำค่ะ เห็นห้องนอนมีอยู่ตรงนี้นะ คือห้องน้ำแบบเปิดไปคือคืออลังมาก ห้องน้ำใหญ่มาก จะให้ดูห้องน้ำค่ะ นี่ห้องน้ำ คือแบบโอโถง <laughs> มีมีอ่างด้วยนะจ๊ะว่าไป นี่กว้างใหญ่ห้องน้ำห้องแต่งตัว นี่ค่ะ ตรงฝั่งนี้จะเป็นอาบน้ำนะคะ เขาจะแบ่งโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งเนาะ อาบน้ำฝั่งนี้แล้วก็เข้าห้องน้ำเป็นฝั่งนี้ค่ะ นี่ ชอบห้องน้ำ love ห้องน้ำมาก เมื่อกี้เราแอบไปงีบมานะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ เพราะว่าเราเตรียมตัวไปนั่งรถอีแตนกันค่ะ แต่ว่าเรามาถึงเขามีสปาด้วยค่ะทุกคนที่นี่ เมื่อกี้เราก็เลยจองคิวสปาไว้เนาะ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วอะ ตอนนี้กี่โมงแล้วที่รัก
สามโมงครึ่ง
สามโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปนั่งอีแตนทัวร์แล้วก็จะกลับมาถ่ายรูปตรงสระว่ายน้ำเสร็จแล้วหกโมงเราจะไปสปากันนะคะทุกคน ไปค่ะ
คนพร้อมไหม
คนพร้อม
รถพร้อมไหม
รถยังไม่พร้อม คนพร้อม
ได้เลย
นี่เขาเขาให้เราทำแบบนี้ เห็นนะ
อืม
น่ารักไหม เราต้องสะพายนะรู้ป่ะ
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower.
I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile. Hold your hand in my hand, looking at the sunset. Man, you're looking good tonight. I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love. Mm, falling in love. You set my wheels in motion. I'm going crazy.
อื้อฮือวิวข้างบน สวยมาก อันนี้พี่เขาพามาส่วนของ ของที่รีสอร์ทนะคะ
ที่ของเราก็ เนี่ยครับ สองพันกว่าไร่
อ๋อ ที่ของรีสอร์ทเลยเหรอคะทั้งหมดนี้
ใช่ครับ นี่ก็จะเป็นบ้านเจ้านาย
อืม
เจ้านายนู่นก็เป็นบ้านดิน
It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love.
จ๊ะเอ๋
ตกลงเราจะนั่งอีแตนไปต่อหรือว่ายังไง
ไปไป
แต่ไปต่อครับ
อีแตนไปต่อแต่เขาขอซ่อมรถแป๊บนึง
อีแตนไหวไหม
ไหวครับ กำลังไปซ่อมมาใหม่เลย
<chuckles> นี่นี่นี่
Down. I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when
เมื่อกี้นะคะ พี่เขาจอดรถให้เราถ่ายรูปตรงนี้นะคะ มันจะเป็นกำแพงเฟิร์นนะคะ ตรงเนี้ยทุกคนคือสวยมาก
อันนี้เป็นกล้วยตาก เราจะตัด
นี่
ระวังหัวนะครับ
<laughs> ถึงอีกที่แล้วค่ะ อันนี้เป็น
เมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้น
ฟาร์มผัก อ๋อตรงนั้นเราอยู่ตรงนู้น ฟาร์มผักมีทั้งหมดแปดโรงใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
อันนี้มันเป็นผักอะไรอะคะที่นี่ที่ปลูกอะ นี่คุณนึกก่อนให้เวลานึกแป๊บนึง
มีหลายอย่างครับ
<laughs>
<chuckles>
โหยมะละกอก็มี
ล็อกเก็ต
ผักล็อกเก็ต
อันนี้คือแบบหยิบกินได้เลยใช่ไหม
<laughs>
อืมไม่
หยิบกินพี่เขาบอกไม่แนะนำนะครับ <laughs> อันนี้คือก่อนโควิด
ใช
สว่ยมาก
ครับ
ใหญ่เบ้อเร่อเลย
อ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะผักกาดเหรอ
ไม่ใช่
อะไรอันเนี้ย
ผักสลัดอะไรไม่รู้ครับ
ผักสลัด
พริกสี
พริกสี อ๋อ นี่ไง
ทำงาน
นี่ไง นี่ไง
หลายแผนกผมเลยงงๆนิดหน่อย
นี่ไงพริกสี
ช่างไฟทัวร์ ทำทุกอย่างทุกวันนี้
พริกเป็นสีเลยเธอเห็นปะ อันนี้มันเป็นแบบ
ที่ไม่ได้ทำก็
แบบนี้ก็เป็นนะ
อาหารในห้องครัว
แบบเรียวๆก็มี
เออ
เห็นไหม อันนี้แบบ
นี่
อันนี้แบบกลมๆ เจ๋งอ่ะ
นี่พริกเหรอ
เออ อันนี้เป็นพริกหมดเลยเหรอคะพี่ สีม่วงนี่ก็พริกเหรอ
พริกสีครับ
อันนี้มะเขือเทศ ในนี้เป็นมะเขือเทศ
ของเราที่เราปลูกทุกอย่างเราจะไม่พ่นเราไม่ใช้สารเคมี
อืม
จะเป็นออร์แกนิกทั้งหมด เพราะว่าอีกเขาหนึ่งเรามีเราเลี้ยงควายไว้
In love. You set my wheels in motion. I'm going crazy for you. Eyes blue like the ocean. I can see you want this.
และเราก็มาถึงฟาร์มไก่ค่ะ อันนี้ทุกคนได้ยินเสียงไหมคะ เขาบอกว่าเขาจะเปิด เปิดวิทยุให้ไก่ฟัง
วิทยุ
เพื่ออะไรนะคะพี่ ให้ไก่อารมณ์ดี แล้วก็ไม่เครียด แล้วก็ได้ไข่เยอะๆ โอ้ยที่นี่คือเขาแบบ มีอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะ ดูดิไก่ โอ้โหไก่เพียบเลย
ฝั่งนี้กำลังปรับปรุงเมื่อก่อนฝั่งนี้ก็มีเป็น
โอ้ยที่รักไก่สีสวยมากเลยอะ อุ้ยเหมือนไก่ชอบคนเลยวิ่งไม่ใหญ่เลย
เหมือน เหมือนเราจะมาให้อาหารไง
ดูดิ
ไก่ได้ยินเสียง เหมือนว่าเราจะให้เอาอาหารมาแจกก็จะวิ่งมา
ที่รักเขาถ่ายเธอ อ่ะคุยกับน้องเร็ว
น้อง เหมือนเรียกเหมือนเรียกหมาไหม น้องงง วิ่งมาแล้วก็แบบตกใจ โอ้ยเยอะมากเลย หมูป่าค่ะทุกคนโอ้ยตัวเบ้อเร่อเลย
ป่ามันจะมีฟันออกตรงนี้มันจะมีเขี้ยวออกอันนี้เป็นหูอะไรไม่รู้หูแค่แมงเอามาเลี้ยง
เอ้ย ตาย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 วันนี้คือเหมือนกับว่าเรามาทัวร์แบบสุดๆ อุ้ยน่ารักมีลูกหมูด้วยอ่ะ
เนี่ยไก่มีหลายพันนั่นก็ไก่นี่ก็ไก่นี่ก็หมู
แล้วพี่เขาก็บอกว่ามันมีนกยูงด้วยนะคะ มีนกอยู่กับหมูด้วย มีไก่ด้วยนะในนั้นน่ะ โอ้โหตัวเบ้อเร่อมากเลยลูกโอ้โห ที่รักเธอมาดูหมูหมูเร็วน่ารัก
เนี่ยไก่ไก่มีหลายพันมากเลยไม่รู้พันไหนเป็นพันอะไร
ตัวใหญ่มาก ดูจิดูจิ
ดูตามป้าย
ดูจิสวัสดีครับ สวัสดีครับ
แค่เดียวออก
เอ้ยน่ารัก
Dance with you, everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile. Hold your hand in my hand, looking at the sunset. Man, you're looking good tonight. I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you're doing, making me feel like I'm falling.
มาขอแบบว่ามารีวิวหน่อยนะคะทุกคนจะบอกว่าเมื่อกี้ที่เราจองเป็นอีแตนทัวร์ไปคือจะบอกว่าแบบ
ดีมาก
ดีมาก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 จากตอนแรกที่เราหาข้อมูลกันมาเนาะเขาบอกว่าเขาอะมีอีแตนทัวร์จะพาไปทัวร์ข้างบนของรีสอร์ทเราก็ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรเยอะหรอกแต่เรามองว่าแบบเออคงจะได้ไปดื่มด่ำธรรมชาติที่เราไปก็จะมีพวกแบบฟาร์มออร์แกนิกเนาะฟาร์มผัก
แล้วก็มีสัตว์ มีหมู
อืม
หมูหมูป่า
อืม
เอ๊ย หมูแคะหรืออะไร
ไก่ หมูป่าแล้วก็มีไก่ด้วยแล้วมีอะไรอีกเยอะมากอะ
มีนกยูง
เออนกยูงกระต่ายมันมีกระต่ายกระต่ายที่แบบตัวใหญ่ๆด้วยนะคะแล้วก็จริงๆมีอะไรนะมีแพะมีแพะด้วยนะคะมีเยอะมากๆตอนนี้เราก็กำลังจะเดินกลับไปที่ห้องนะคะทางก็จะขรุขระขรุขระนิดนึงเพราะว่าบันไดคือสูงมากเอาเป็นว่าอีแตนทัวร์คือดีมากใช่ไหมคะดีแล้วก็เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปที่สระว่ายน้ำกันแล้วเราก็มีจองสปากันตอนหกโมงเย็นเขามีสปาด้วยนะคะเป็นสปากาแฟเนาะโอเคแล้วก็ตอนเช้าเราจะไปทำอะไรกันอีกคะที่รัก
ตื่นเช้ามาก็ไปใส่บาตร
เออ ใส่บาตรพระขี่ม้าเนาะแล้วก็มีล่องแพโอเคค่ะ
อา เรามาดูกันว่าเกียวจะตื่นไหวไหม
<chuckles>
<chuckles>
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปถ่ายรูปที่สระว่ายน้ำแล้วนะคะนี่เป็นคอลเลกชันใหม่ของที่ร้านนะคะเป็นเสื้อคลุมลายงูเดี๋ยวข้างในเป็นบิกินี่แล้วเราก็จะไปถ่ายรูปกันค่ะอืมไป swimming pool กัน
I wanna kiss you before the sun goes down. I wanna kiss you before the sun goes down.
วิวดีมากทุกคน
Making me feel like I'm falling, and when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I
อืมมันมืดแล้วอะทุกคนแบบว่าถ่ายรูปแทบไม่ค่อยได้เลยเมื่อกี้ก็พยายามถ่ายมานิดนึงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาถ่ายรูปที่สระว่ายน้ำใหม่นะ <chuckles> เสียดายอะแต่ว่าวิวดีมากคือวิวดีมากๆเลยเมื่อกี้เห็นแบบคนที่มาพักแต่ละคนเดินลงมาก็พูดว่าแบบโอ้โฮอากาศดีวิวดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาถ่ายตอนที่แบบมันมีแดดมีพระอาทิตย์ขึ้นแล้วกันเนาะให้ทุกคนเห็นว่าแบบมุมสระว่ายน้ำของเขาสวยขนาดไหนนะคะชุดนี้ก็ <sighs> เมื่อกี้แอบถ่ายไปแล้วพรุ่งนี้เปลี่ยนชุดแล้วกันตอนนี้นะคะเราก็จากที่เราไม่ได้ว่ายน้ำเพราะว่ามันมืดไม่ได้ถ่ายรูปด้วยเราก็เลยมาสปาจ้ะที่นัดไว้ตอนหกโมงเย็นนะคะ <chuckles> เรียบร้อยค่ะเรามาสปากาแฟทั้งสองคนเลยอืมสปาของเราก็ประมาณสี่สิบห้านาทีใช่ไหมคะพี่
ก็บวกรวมๆก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะเพราะว่าต้องลงเอ่อเซรั่มบำรุงผิวด้วย
ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ อืมมีเซรั่มบำรุงผิวด้วยจ้ะไหนๆแล้วเราก็ไม่ได้ถ่ายรูปที่สระว่ายน้ำไม่ได้ว่ายน้ำแล้วเราก็สปาให้เต็มที่กันไปเลย
แต่พรุ่งนี้ตอนเช้าจะสวยมากสระว่ายน้ำ
<chuckles> พรุ่งนี้ตอนเช้าใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าคือมันวิวภูเขาแล้วก็มันจะมีหมอกอ่ะ
เออเห็นไหมเขาบอกเธอแล้วเรามาถ่ายรูปตอนเช้าดีกว่าแล้วก็มาเล่นน้ำด้วย
อืม มันจะ มันจะฟินมาก
งั้นก็เดี๋ยว
มันจะฟินมาก
มันจะฟินมาก
รีบนอน
It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love. Mm, falling in love. You set my wheels in motion. I'm going crazy.
เข้ามาในห้องแล้ว น่ารักมาก อ่ะ ไปนั่งเลยค่ะ โห กว่าจะถอดต้องถอดถุงเท้าอีก <laughs> ดูสิ เมื่อกี้เดินเข้ามาเหมือนแบบหมู่บ้านสปาเลยทีเดียว นี่ค่ะ ชุดเราก็ออกแนวแบบเมื่อกี้กำลังจะไปว่ายน้ำ นี่ค่ะ พี่ๆเขาก็ดูแลดีมาก
อีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง
นี่ค่ะ
Moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love. Yeah, I'm falling.
เดี๋ยวขอตัวไปนอนทำสปาก่อนนะคะทุกคน แล้วมาเจอกันตอนมื้อเย็นดินเนอร์เนาะ เดี๋ยววันนี้เรากินกันที่ห้องนะคะ สั่งมากินที่ห้องนะ ไปสปา กินพิซซ่าเหรอ โอเค ไปสปาก่อนนะจ๊ะ
วาร์ปค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ กลับมาถึงที่ห้องแล้วคือแบบสปาดีมาก แบบ ที่นี่ดีอ่ะ คือชอบมาก ถ้าให้แนะนำคือแบบแนะนำให้มาเลยนะคะ ที่ภูใจใสนะ ตอนนี้เราก็สั่งอาหารมากินที่ห้องกันแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูอันนี้คือหน้าห้องมันจะมีความแบบเป็นระเบียงใช่ไหม แล้วก็จริงๆไฟน้อยมาก อันนี้ต้องถือแฟลชช่วย <laughs> นี่ไงพี่อุ๋มมาแล้ว ต้องถือแฟลชช่วยนะคะ มันจะได้เห็นอาหารเนาะว่าวันนี้เราสั่งอะไรมาบ้าง เดี๋ยวเกลจะให้ดูนะ อันนี้นะคะเป็นสลัดภูใจใสค่ะทุกคน ซึ่งสลัดอันนี้ก็คือผักที่วันนี้เราอ่ะไปดูกันมาเนาะ ที่นั่งรถอีแตนทัวร์
ใช่ ที่เป็นผักออร์แกนิก
เป็นผักออร์แกนิกของที่นี่เลยนะคะ เขาก็เลยแนะนำนะ แล้วก็อันนี้ค่ะ น่ากินมาก อันนี้คือพิซซ่าภูใจใสนะคะ เขาเราเห็นเขาแบบ recommend แนะนำมา เราก็เลยต้องจัดนะจ๊ะ หูที่รักคือจริงๆแล้วมันใหญ่มากเลยนะ เขาว่าอิ่ม แล้วเขาให้อะไรมาอีก แล้วก็อันนี้นะคะเป็นไก่คั่วพริกค่ะ นี่ อุ๊ย น่ากินอ่ะ อันนี้เราต้องมีการส่องแฟลชกันนะคะ ทั้งหมดก็คือที่เราสั่งมากินกันนะ เพราะว่าสองคนกลัวจะไม่หมด แล้วก็นี่ค่ะ บรรยากาศ จริงๆตรงนั้นก็เหมือนตอนเช้าเลยนะคะ ก็จะแบบวิวเขาเลย คือแบบอากาศดีมากๆ ส่วนตรงนี้ก็มี เอ่อ โซฟาให้นั่งดูวิวด้วย
I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my call.
มาค่ะถึงเวลาชิม คือพี่อุ๋มบอกว่าพิซซ่านี่คือแบบอ้วนกันไปเลยคือชีสแบบแน่นมาก ชีสแบบแน่นๆชิมก่อน เมื่อกี้ที่รักกินอร่อยไหม
อร่อย ชีสแน่น
อืมอืมดีอืมแป้งเขาแผ่นแบบบางแบบบางมากเลยเนาะบางมากเลยทุกคนคือดีอะแล้วชีสแบบแน่นๆอืมชอบสลัดภูใจใสคือผักแบบอุ๊ยเมื่อกี้มีอะไรตกมา
มี
<chuckles> อุ๊ยผักแบบผักของที่นี่เลยอะกินแล้วนะกินแล้วนะอืมผักสดมากที่รักคือกินไปรู้เลยว่าผักสดมากและแซมแซมไก่คั่วพริกค่ะดีค่ะทุกคนกลิ่นมันแบบกลิ่นมันเหมือนมีเครื่องเทศที่แบบที่อร่อยอะอืมที่กลิ่นแปลกๆอะแต่ว่าดีนะอืมอืมเนี่ยเขาใส่ผักแบบเยอะนะมีแต่ผักเดี๋ยวเรากินเสร็จนะคะเราก็จะรีบเข้านอนกันแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเรามีนัดตักบาตรพระขี่ม้าค่ะสำหรับที่นี่นะคะมันจะมีตักบาตรพระขี่ม้าเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์แล้ววันเนี้ยที่เกลมามันเป็นวันวันศุกร์พอดีแล้วพรุ่งนี้วันเสาร์ก็เลยมีพระนะคะเราจะมาเจอกันเพราะว่าไม่เคยใส่บาตรพระขี่ม้าเลยรู้สึกตื่นเต้นมาก
ไม่เคยกินอะอืม
<chuckles> พอใส่บาตรพระขี่ม้าเสร็จพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันต่อเราจะอัปเดตพรุ่งนี้เนาะขอตัวไปกินก่อนนะคะ
Making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one.